สาวแมทภีรนีย์พร้อมกลับมารับงานค่ะ ประกาศพร้อมรับงานละครตื่นเต้นรอบทท้าทายค่ะต้องบอกว่าสาวแมทภีรนีย์เองพร้อมรับละครแล้วแฟนๆรอเฮได้เจอกันอย่างแน่นอนค่ะ ประกาศชัดแล้วนี่ค่ะว่าจะกลับมารับงานละครหลังจากหายหน้าหายตาไปหลายปีค่ะ เผยว่าแอบตื่นเต้นนะลุ้นกับรอบในการรอบทบาทที่ฉีกใหม่ พร้อมยืนยันว่ายังอยู่กับช่อง3เหมือนเดิม โดยทางด้านสาวแมทภีรนีย์กล่าวว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเริ่มพร้อมแล้วที่ผ่านมาตัวเองยังไม่พร้อมขาดความมั่นใจไปหลายอย่าง เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้แสดงมานาน ก็ต้องขอปฏิเสธละครหลายๆเรื่อง ตอนนี้ฝากบอกไปพร้อมแล้วค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ เราเนี่ยได้มีการไป refresh ตัวเองอย่างไร เธอก็เปิดเผยว่าเรียกความมั่นใจกลับมาดีกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว เราก็รู้สึกตื่นเต้นไปหมด เรารู้สึกว่าจะทำได้ดีไหม จะทำให้พอใจกับคนที่อยากดู หรือว่ารอดูอยู่หรือเปล่า แสดงว่าการกลับมาเนี่ยต้องมีบทบาทที่ท้าทายถูกหรือไม่ เธอก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะคะ มีคนเสนอบทมาให้ดูบ้างหรือยัง ก็มีเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่ายังเป็นบทที่แมทเองเนี่ยเคยเล่นอยู่แล้ว อยากจะเล่นอะไรแตกต่างหน่อย คือแบบอยากจะเล่นอะไรใหม่ๆ แบบที่ไม่เคยเล่น หลายคนก็พูดว่าน่าจะได้เห็นสาวแมทเองเล่นหลากหลายนะ แบบหลากหลายมาตั้งแต่ที่เมื่อก่อนเคยเป็น แต่มันก็น่าจะมีอะไรให้สุดกว่านี้อีก ทำใจเยอะไหมกับการกลับมาเล่นละครในครั้งนี้ ก็ทำใจเยอะนะ คือค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ คิดภาพตัวเองไปว่าเวลาไปอยู่กองเนี่ยจะก็ยังคิดภาพไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ด้วยความที่เราหายหน้าไปนาน มันก็เลยแบบเหมือนตื่นเต้น ทั้งที่มันก็ยังไม่ได้มีอะไรเข้ามานะ แต่พอเรานึกถึงภาพแล้วเนี่ยแบบ เฮ้ย เราต้องไปเริ่มตรงนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยค่ะ งานเยอะคงต้องรอติดตามนะคะว่า กับบทบาทใหม่ที่ท้าทายในครั้งนี้ กลับมาเชื่อว่าต้องปังอย่างแน่นอนละค่ะ